สวัสดีค่ะ หลังจากการใช้งานระบบ PRB e-Service ตามประกาศฉบับใหม่ที่เริ่มใช้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น พบว่าผู้ใช้งานยังไม่ทราบขั้นตอนการลบข้อมูล ไอ ดี ที่ผู้ใช้งานไม่ต้องการส่งข้อมูล และยังอยู่ในสถานะ อยู่ระหว่างสถานประกอบกิจการจัดทำข้อมูลออกจากระบบ ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลบ ไอ ดี ของแต่ละหลักสูตร ในหน้านี้ผู้ใช้งานจะเห็นรายการ ไอ ดี ทั้งหมดที่ผู้ใช้งานได้ทำการบันทึกไว้ หากผู้ใช้งานต้องการลบ ไอ ดี ใด ไอ ดี หนึ่ง โดยกดไอคอนสัญลักษณ์ถังขยะเพื่อทำการลบ จะไม่สามารถกดลบได้ทันทีค่ะ ระบบจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่าไม่สามารถลบได้ เนื่องจากมีข้อมูลหลักสูตรอยู่ในรายการ ผู้ใช้งานต้องทำการลบหลักสูตรกับรุ่นออกก่อนค่ะ จึงจะสามารถทำการลบ ไอ ดี นั้นได้ การลบ ไอ ดี ของแต่ละหลักสูตรให้ผู้ใช้งานกดที่สัญลักษณ์ดินสอแก้ไขของ ไอ ดี นั้นก่อน เพื่อเข้าสู่หน้าตารางรายละเอียดของหลักสูตร เมื่อเข้ามาที่หน้าตารางรายละเอียดของหลักสูตรแล้ว หากผู้ใช้งานต้องการลบหลักสูตรโดยกดไอคอนสัญลักษณ์ถังขยะเพื่อทำการลบ จะไม่สามารถลบได้ทันที ระบบจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่าไม่สามารถลบได้ เนื่องจากมีข้อมูลรุ่นอยู่ในหลักสูตร ผู้ใช้งานต้องทำการลบรุ่นออกจากหลักสูตรเสียก่อน โดยกดที่สัญลักษณ์ดินสอแก้ไข เพื่อเข้าสู่หน้าตารางรายละเอียดรุ่นการฝึกอบรม เมื่อเข้ามาที่หน้าตารางรายละเอียดรุ่นการฝึกอบรม จะพบว่าภายใต้หนึ่งหลักสูตรอาจมีหลายรุ่นการฝึกอบรม ผู้ใช้งานต้องทำการกดไอคอนสัญลักษณ์ถังขยะ โดยระบบจะแสดง ตารางยืนยันการลบขึ้นมา โดยในตารางนี้จะแสดงรายละเอียดของรุ่นที่ผู้ใช้งานต้องการจะลบให้ผู้ใช้งานกด ยืนยันการลบเพื่อลบรุ่นออก โดยลบไปทีละรายการจนกว่าจะหมดทุกรายการ หากยังเหลือรุ่นอยู่ จะไม่สามารถลบหลักสูตรได้ค่ะ เมื่อรุ่นทั้งหมดถูกลบออกแล้ว ให้ผู้ใช้งานคลิกช่องกลับไปที่รายการ เพื่อกลับไปสู่หน้าตารางรายละเอียดของหลักสูตรค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าตารางรายละเอียดของหลักสูตรแล้ว ให้ผู้ใช้งานกดที่ไอคอนสัญลักษณ์ถังขยะ ระบบจะขึ้นตารางยืนยันการลบขึ้นมา โดยในตารางนี้จะแสดงรายละเอียดของหลักสูตรที่ผู้ใช้งานต้องการจะลบ ให้ผู้ใช้งานกด ยืนยันการลบเพื่อลบหลักสูตรค่ะ ต่อมาให้ผู้ใช้งานคลิกช่องกลับไปที่รายการ ระบบจะนำกลับไปสู่หน้าตารางรายการ ไอ ดี ค่ะ เมื่อกลับมาสู่หน้าตารางรายการ ไอ ดี ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มลบ ไอ ดี ได้เลยค่ะ โดยคลิกที่ไอคอนสัญลักษณ์ถังขยะ ระบบจะแสดงตารางยืนยันการลบขึ้นมา โดยในตารางนี้จะแสดงรายละเอียดของ ไอ ดี ที่ผู้ใช้งานต้องการจะลบ ให้ผู้ใช้งานกด ยืนยันการลบ เพื่อเป็นการลบ ไอ ดี ได้เลยค่ะ หากกรณีที่ผู้ใช้งานได้ทำการส่งข้อมูลให้นายทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะไม่ปรากฏไอคอน สัญลักษณ์รูปถังขยะ ซึ่งจะไม่สามารถทำการลบ ไอ ดี ที่อยู่ในสถานะ ส่งข้อมูลได้ ดังนั้นก่อนทำการส่งข้อมูล ขอให้ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลที่กรอกในระบบ ให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนดำเนินการส่งข้อมูลด้วยนะคะ กรณีช่วงแรกที่เริ่มใช้ระบบใหม่ หากท่านไม่ได้รับความสะดวกกรมพัฒนาฝีมือแรงงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ